สวัสดีครับ พบกับรายการเชื่อมั่นนิวไลฟ์กับผมประธานนพรุต วชิกุลนะครับ ทุกๆ สัปดาห์ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ผมก็จะนำเรื่องราวกิจกรรมข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับธุรกิจนิวไลฟ์ของเรานะครับ มามอบให้กับท่านผู้ชม รวมถึงพี่น้องสมาชิกนิวไลฟ์พี่น้องลูกค้าของ บริษัทนิวไลฟ์ ทุกๆคนทั่วประเทศนะครับ ให้ได้ รับชมแล้วก็ติดตามพร้อมกันนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ ก็เกิดจากการที่ธุรกิจ New Life ของเรานะครับ เป็นธุรกิจที่ต้องการอยากจะ ส่งเสริมสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้จากการร่วมธุรกิจให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการเป็นนักขายนะครับ ซึ่ง คนไทยเราเองอาจจะ ไม่ถนัดไม่คุ้นเคย เพราะเราอยู่กับสังคมที่เป็นเกษตรกรรมทำนาทำไร่ทำสวน นะส่วนหนึ่งที่อาจจะ ไปร่ำไปเรียนมาก็ไปรับราชการ นะครับ เราก็อยู่กันอย่างนี้มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมในยุคโบราณนะมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ โลกมันเปลี่ยนไปเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไป นะเราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่การใช้ชีวิตสังคมเมืองมากขึ้นนะทำให้ ลูกหลานของเราที่อาจจะไม่ถนัดเรื่องงานเกษตรกรรม เห็นว่ามันหนักไปเห็นว่ามันลำบากนะเห็นว่าทำไปแล้วนะผลผลิตนะครับก็ราคาไม่ค่อยดีนะบางปีก็เกิดอุทกภัยน้ำท่วมอย่างตอนนี้ นะหลายจังหวัดถูกน้ำท่วม นะครับบางปีก็เกิดปัญหาภัยแล้งนะบางปีก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ผลผลิตได้น้อยเพราะมีศัตรู พืชต่างๆเนี่ยนะครับก็มา ทำลายนะครับแล้วก็ ผลสุดท้ายนะครับราคาก็จะไม่ค่อยดี ก็อย่างที่ประท้วงกัน นะชุมนุมกันนะขอรัฐบาลช่วยต่อต้านรัฐบาลขับไล่รัฐบาลอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็จะเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา นะครับก็เลยคิดว่าไปหาทางออกทางอื่น นะก็เลยไปเรียนหนังสือกัน นะแล้วก็ไปทำงานประจำเป็นลูกจ้างบริษัทห้างร้านเอกชนต่างๆนะรวมถึงไปทำงานขายแรงงานในย่านอุตสาหกรรมต่างๆนะแน่นอนครับทุกอาชีพนะครับก็เป็นสัมมาอาชีพนะหารายได้เลี้ยงชีพ แต่ว่าในสังคมอย่างนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ การทำอาชีพอย่างเดียว อาจจะไม่พอกินไม่พอใช้ นะครับเพราะว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมันสูงขึ้น นะครับทางบริษัท New Life เองและบริษัทในเครือคณะผู้บริหารทุกคนนะครับก็จึงมีความคิดนะครับตรงกันว่าอยากจะส่งเสริมอยากจะ ประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องคนไทยนะครับได้เข้าใจธุรกิจให้ได้เข้าใจอาชีพเกี่ยวกับการค้าการขายการเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะครับมากขึ้นนะครับเราจึงเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วก็จึงได้มีโครงการจึงได้มีรายการนี้ขึ้นมานะครับผมฝากท่านผู้ชมนะครับ ไปชมรายการที่เราทำโครงการดีๆร่วมกับกระทรวงมหาดไทย นะมีการลงนาม MOU กันนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมการท่องเที่ยว นะก็ไปถ่ายทำรายการตามจังหวัดต่างๆร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบ้างร่วมกับท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการนะโดยเฉพาะการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็พัฒนาการจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะไปกับเราบ่อย รวมถึง บางทีก็ไปถ่ายทำกับส่วนบริหารส่วนราชการจังหวัดนะครับก็คือส่วนบริหารส่วนราชการท้องถิ่นนั่นเองก็คืออบจ.บ้างนะเทศบาลเทศมนตรีนะครับท่านนายกท่าน ผู้บริหารนะครับก็ให้การต้อนรับตอบรับเป็นอย่างดี นะครับที่ผ่านมาก็ นู่นครับไปถ่ายกันมานะครับทั้งไปร่วมกับบริษัท New Life เองที่กระบี่ นะครับแล้วก็ทีมงานของกองถ่ายรัฐกับลูกออนทัวร์ไปถ่ายกันเองนะครับที่จังหวัด กาญจนบุรีบ้างสุพรรณบุรีบ้าง นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นประธานรัชนีไปที่จังหวัดอุทัยธานีมานะครับส่งภาพมาโอ้ยสวยงามมากเลย นะครับก็ฝากท่านไปชมกันนะครับในรายการรัฐกับลูกออนทัวร์ทางททบ 5 วันจันทร์ถึงวันพุธนะครับเวลา 15.45 น.แล้วก็คาดจะประมาณสักต้นเดือน นะประมาณสักสัปดาห์ปลายปลายสัปดาห์ต้นเดือนนะครับจากวันจันทร์ถึงวันพุธเนี่ยก็จะกลายเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเร็วๆนี้ก็ติดตามกันได้นะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องท่านผู้ชมทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับเวลาบ่าย 3:45 น.แล้วก็รายการสยามวาไรตี้นะครับทางททบ 5 ก็ออกอากาศเกี่ยวกับเรื่องราวของโครงการประกวด New Star Project 2 นะครับที่บริษัท New Life มอบหมายให้กับ siamturakij.channel แล้วก็หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับเป็นเจ้าภาพจัดงานประกวดขึ้นนะครับก็ประกวดการแสดง ร้องเพลงประกอบลีลา ของ อัลบั้มเพลงประธานดร.รัชนีมหานิยมเนี่ย8เพลงนะครับมีเพลงทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเพลงสนุกสนาน เพลงเพื่อชีวิตนะสร้างชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวเพลงสร้างสรรค์เพลงให้กำลังใจ นะครับแล้วก็เพลงที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวด้วย นะครับก็ สามารถที่จะรับชมรับฟังนะเพลงต่างๆนะครับจากทางเว็บไซต์นะ www.neotv siamturakij.co.th นะครับหรืออาจจะเข้ามาในช่องทีวีของเราในช่องสยามธุรกิจ Channel นะครับแล้วก็ เราจัดประกวดเพลงนี้นะครับก็ให้รับสมัครนะเด็กนักเรียนโรงเรียนมัธยมจากทั่วประเทศไทยนะ ทุกโรงเรียนครับไม่จำเป็นต้องเป็นของรัฐบาลไม่จำเป็นต้องเป็นของเอกชนไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเรียนหญิงโรงเรียนชายนะครับได้หมดเลย นะครับก็มาประกวดประชันกันนะครับคนละ1บทเพลงพร้อมกับลีลาการแสดงประกอบเพลงชิงรางวัลครับเงินสดครับ2 ล้านบาท พร้อมถ้วยและพร้อมโล่ของท่านองคมนตรี นะครับนี่ก็ ปิดรับสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแต่ทีมที่สมัครกันเอาไว้เนี่ยก็จะรอคิวออดิชั่น นะครับคาดว่าออดิชั่นเดือน เวทีเกียรติยศนะครับในเดือนกันยายนที่จะจัดวันที่1ตุลาคมเนี่ยก็คงจะไม่หมด ก็คงจะไปเป็นเวทีปลายเดือนตุลาคมอีกเดือนหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำภาพเหล่านี้นะครับมาออกอากาศในรายการสยามวาไรตี้ทางททบ 5 วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ บ่ายโมง 10 นาที แล้วก็อีกรายการหนึ่งครับรายการไลฟ์สยามนะครับออกอากาศทางททบ 5นะครับอันนี้ก็เป็นการไปสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือท่านนะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับถึงเรื่องของ สิ่งดีๆในจังหวัดท่านเรื่องของนโยบายในการพัฒนาในการส่งเสริมในจังหวัดท่านเนี่ยนะครับออกมาสู่สายตาพี่น้องประชาชน และถ้าไปสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าเนี่ย นะครับก็มีเรื่องหนึ่งครับที่จะต้องทำเป็นปกติเลยก็คือต้องเปิดจวนผู้ว่าให้ประชาชนได้ชมกัน จะได้เห็นนะครับว่าผู้ว่าท่านอยู่ยังไงกินยังไงนอนยังไงเรียกว่าบุกเข้าไปถึงห้องพระบุกเข้าไปถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับโอกาสที่ประชาชนอย่างเราจะเข้าไปเห็นเนี่ยยากนะครับก็ไปชมกันผ่านรายการนี้นะครับโดยท่านประธานดร.รัชนีมหานิยมกับท่านอาจารย์บดินทร์ดุกนะครับนำพวกเราไปชม นะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งครับ นะวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้ผมก็จะมีโอกาสกับท่านประธานดร.รัชนีกับท่านอาจารย์บดินทร์ดุกนะครับนำพาสมาชิกที่พิชิตโปรโมชั่นไปอันดามัน นะไปท่องเที่ยวนู่นครับอีกรอบหนึ่งที่จังหวัดกระบี่แต่รอบนี้จะไม่เที่ยวจังหวัดกระบี่แล้วครับไปถึงกระบี่ปั๊บจะลงไปเกาะเลยนะครับก็จะไปเกาะลันตาท่านนายอำเภอที่นั่นนะครับท่านประธาน ชมรมการท่องเที่ยวนะสมาคมการท่องเที่ยวที่นั่น นะครับโรงแรมที่นั่นเนี่ยก็จะนะปิดโรงแรมต้อนรับเป็นพิเศษเลยเพราะคณะของเราไปเนี่ยประมาณ300กว่าคนนะเรียกว่าปิดเกาะกันเลยทีเดียวนะครับก็เกาะลันตานะที่จังหวัดกระบี่นะครับวันที่8ถึง11เดี๋ยวกลับมาแล้วจะนำภาพสวยๆงามๆมาฝากท่านผู้ชมครับแล้วก็ติดตามรายการข่าวนะครับของสยามธุรกิจ Channel ทุกรายการนะครับจะส่งภาพวันต่อวันเนี่ยมาให้ได้ชมกัน นะครับแล้วก็วันที่ 15-16 ตุลาคมเดือนนี้นะครับก็เชิญชวนพี่น้องสมาชิก New Life ทุกคนนะครับที่สนใจอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ หลายคนก็ถามผมมาเหลือเกินว่าท่านประธานคะท่านประธานครับ นะครับฉันสมัครใหม่เนี่ยฉันจะทำธุรกิจยังไงให้สำเร็จเหมือนรุ่นพี่ๆก็แนะนำได้อย่างเดียวครับคือเข้าอบรม นะครับเข้าศูนย์สาขาไปทำความรู้จัก กับบริษัทสินค้าแผนการตลาดให้มันเข้าใจให้มันเข้าถึงนะครับแล้วก็ไปทำความรู้จักกับ upline ผู้ประสบความสำเร็จในจังหวัดท่านๆเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือนะครับในการที่จะแนะนำในการทำธุรกิจกันและก็เข้าอบรมครับนะหลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรเคล็ดไม่ลับสำหรับคนอยากรวยส่วนใครอยากฮิตอยากฮอตอยากไฟลุกท่วมตัวก็มาหลักสูตรนี้ครับปฐมนิเทศเชิงจิตวิทยาการเป็นผู้นำองค์กร นะรอบหน้าเดือนตุลาคมวันที่ 15-16 นี้ก็จะเป็นรุ่นที่ 8 ประจำปีนี้แล้ว ก็อบรมกันที่ภูรัญญาเขาใหญ่ นะภูรัญญารีสอร์ทนะที่เขาใหญ่ก็ไปลงทะเบียนไปนะครับสมัครกันที่นั่นหรือจะสมัครผ่านสาขาของ New Life สมัครผ่านผู้บริหาร New Life ทั่วประเทศไทยได้ นะครับก็บัตรเข้าอบรมก็อยู่กับพวกเขาอยู่แล้วนะท่านประธานท่านรองประธานท่านต่างๆนะครับเสื้อแดง นะสูทเสื้อแดงจะมีบัตรคนละ14ใบนะบัตรน้อยนะครับรีบกันนิดนึงไม่รู้หมดกันหรือยัง นะแล้วก็วันที่18ตุลาคมนะครับ ผมจะไปพบกับพี่น้องชาวภาคตะวันออกครับที่จังหวัดชลบุรีภาคตะวันออกทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับก็เชิญชวนมาพบปะมาเจอกันที่ชลบุรีสำหรับมหกรรมเคล็ดไม่ลับสำหรับคนอยากรวย นะครับท่านผู้มีเกียรติที่สนใจธุรกิจแต่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนรู้ ยังไม่รู้จักกับ New Life ยังไม่ได้สมัครว่างั้นเถอะ ก็สามารถมาพบปะกับผมวันนั้นได้นะครับผมจะบรรยายให้ฟัง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจ New Life ว่ามีความเป็นมายังไงและต้องทำยังไง นะทั้งคนที่เป็นสมาชิกแล้วและคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็สามารถไปพบปะกันที่นั่นได้ตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเช้า แล้วก็วันที่ 22 ตุลาคมนะครับอบรมมืออาชีพที่สำนักงานใหญ่สำหรับพี่น้องที่ประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งต่างๆในรอบเดือนก็มารายงานตัวกันนี่ก็เป็นตารางกิจกรรมคร่าวๆของ รอบเดือนตุลาคมนะครับยังไม่ถึงสิ้นเดือน นะยังมีตารางต่ออีกหลายรายการแต่เอาไว้นะครับรายการของเราในสัปดาห์ต่อๆไป นะครับก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักก่อนครับช่วงที่2ผมจะพาไปดูการอบรมกิจกรรมสนุกสนานดีๆได้สาระได้ความรู้และได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากธุรกิจ New Life ของเราในเขตภาคอีสานครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการต่อนะครับ ผมอยากจะฝากหนังสือพิมพ์ siamturakij นะครับหนังสือพิมพ์ดีๆนะ siamturakij ปกติก็เขียน ข่าวเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะครับให้กับนักธุรกิจให้กับนักการเงินนักลงทุนอ่านกันเป็นประจำนะครับอายุ siamturakij ของเราก็19 ปีแล้วในปีนี้จะฉลองครบรอบ19 ปีเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าการฉลองครบรอบ18 ปีก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับ18 ปีแจกรถ18 เดือน18 คันโอ้มาถึงประมาณคันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคันที่15 16แล้ว นะครับแล้วก็หลายคนที่ผมทราบมานะครับซื้อ siamturakij ไปเล่มเดียวนะตัดคูปองใส่กล่องมาชิงรางวัลได้รถยนต์ไปนะฮะโอ้คุ้มมากๆเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับเราต้องการที่จะผลักดันสื่อ siamturakij นะครับเป็นหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจเพื่อมวลชน เรียกว่าติดอาวุธทางปัญญาให้กับลูกกับหลานให้กับคนทำงานให้กับคุณพ่อคุณแม่เพราะเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับมันก้าวหน้าไปเรื่อยๆมันไม่รอเรานะถ้าเราไม่ติดตามข่าวสารเราก็จะเป็นคนตกยุคตกสมัย นะครับแล้วก็เศรษฐกิจกระเป๋าตังค์เศรษฐกิจครอบครัวเราก็จะไม่ดีนะผมว่าติดอาวุธไว้ก่อนดีกว่านะครับก็มี section ปกตินะครับก็มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจเยอะแยะมากมายก็ไปสามารถติดตามชมกันได้อย่างเล่มนี้เขาบอกป.4 เฮ ประสบการณ์เทียบป.ตรีนะครับก็นโยบายของรัฐบาลนะครับอยากจะให้คนเนี่ยมีการศึกษาสูงก็สามารถเอาประสบการณ์เนี่ยมาเทียบนะปริญญาตรีได้เป็นการรองรับเพื่อที่จะเปิดรับเสรีการค้าอาเซียน AEC เดี๋ยวเราจะไม่ทันแข่งขันกับเขานะครับหน้าหลังของสยามธุรกิจ section ปกตินะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาเซียน นะฉบับนี้ก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องของชูประเทศลาว นะครับเศรษฐกิจนะในประเทศลาวและประเทศเพื่อนบ้านก็ดีวันดีคืน นะครับอันนี้ก็ชูลาวทาบชั้นสิงคโปร์ลาวเป็นประเทศเล็กๆนะฮะประชากรไม่เยอะแต่ว่าเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นเรื่อยๆขณะนี้นะครับก็มีธนาคารพงสวรรค์นะฮะบุกเข้ามาเปิดสาขาในประเทศไทย นะครับเราก็ไปสัมภาษณ์ท่านเจ้าของธนาคารมาดร.ออสพงสวรรค์นะครับท่านมีความคิดยังไงนะมองอนาคตยังไงก็ไปอ่านไปชมกันนะครับแล้วก็ส่วน section ของ เรื่องราวที่สำคัญสำคัญก็เรื่อง SME นะครับการค้าการขายการลงทุนนะธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อมเป็นยังไงนะครับด้านของด้านหลังก็เป็น section บันเทิงนะอันนี้ก็ comeback นะฮะ จาพนมกลับมาอีกรอบหนึ่งต้มยำกุ้ง2แม่นะจะมันขนาดไหนก็ไปติดตามชมกันนะครับไปอ่านกันก่อนแล้วก็ค่อยไปตามชมกันทีหลังนะ section ของการตลาดนะครับ ก็เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการตลาดนะครับการโฆษณาประชาสัมพันธ์การทำการตลาดการค้าการขายนะครับมุมมองของนักธุรกิจนักการตลาดเขามองกันยังไงอีก section หนึ่งอันนี้สำคัญครับนะ section ขายตรง นะครับก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะบริษัท New Life ก็ได้มีโอกาสนะครับต้อนรับท่าน เลขาของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านดร.เสถียร วิพรหมหานะครับท่านก็มาเยี่ยมชมบริษัท New Life นะครับก่อนหน้าจะมาเยี่ยมชม New Life ก็ไปเยี่ยมชมฝากฝั่งของ ทาง Amway ก่อน นะครับวันแรกไปเยี่ยม Amway วันที่2ก็มาเยี่ยม Neo Life นะครับก็ขอเปิดประเดิมปีนี้ด้วยการเยี่ยม2บริษัทนี้ก่อนก็ต้องขอขอบพระคุณนะทางสำนักงานสคบโดยท่านเลขาจิรชัยและก็ท่านดร.เสถียรพรหมวิหานะครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขายตรงนะครับบทความสัมภาษณ์นะครับเป็นประโยชน์ต่อวงการยังไงนะก็ฝากพี่น้องไปอ่านกันนะครับ section ประกันชีวิตครับก็โอ้โห นับแน่นเต็มด้วยเนื้อหาสาระนะครับ นะประกันชีวิตค่ายต่างๆมีข่าวสารมีนับนโยบายอะไรกันยังไงมี product อะไรกันยังไง section การเงินการธนาคารนะครับก็อัดแน่นเรื่องของการเงินการธนาคารนะครับเขาบอกวัยรุ่นเห่อบัตรเครดิตนะฮะเห่อมากไม่ดีนะติดหนี้เยอะ นะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมฝากหนังสือสยามแม็กซิมัมแมกกาซีนนะครับก็เป็นฉบับปฐมฤกษ์ครับ เป็นหนังสือสำหรับคนทำงานทุกสาขาอาชีพ นะครับคนรุ่นใหม่ต้องอ่านสยามแม็กนะฮะสยามแม็กแมกกาซีนนะครับมีเนื้อหาทั้งการท่องเที่ยวทั้งความสำเร็จของธุรกิจอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เมื่อ ไม่กี่วันก็มีโอกาสนะครับได้ไปร่วมงานสคบแฟร์มั่นใจไทยแลนด์ นะครับที่สคบจัดขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์เดี๋ยวนะครับรายการเราในตอนหน้านะครับจะนำภาพบรรยากาศมาให้ท่านชมกันนะวันนี้เราไปชมภาพบรรยากาศของภาคอีสานกันนะครับผมได้มีโอกาสไปจัดอบรมนะครับหลักสูตรมหกรรมเคล็ดไม่ลับสำหรับคนอยากรวยเมื่อวันที่ 26 กันยายนนะครับที่ผ่านมาที่โรงแรมอิมพีเรียลจังหวัดสกลนคร นะครับก็ได้รับการต้อนรับจากคณะผู้บริหารที่โน่น นะครับก็มีท่านรองประธานพันชิตาเพิ่มพูนทิติกุลนะเป็นรักษาการประธานโซนนะ DI สงวนศรีเมือง DI ประสานฝูงดี DI มณีทองนาเมือง DI วีรพัฒน์ DI ศิรภพนะครับก็เป็นผู้อำนวยการประจำเขตพื้นที่ นะครับบรรยากาศการอบรมเป็นยังไงความรู้สึกของท่าน DI ต่างๆและท่านรองประธานที่ไปรักษาการตรงนั้น นะครับเป็นยังไงนะครับก็เชิญท่านผู้ชมนะฮะไปติดตามเนื้อหาสาระจาก VTR ของเราที่บันทึกมานะครับแล้วก็พบกับรายการดีๆแบบนี้ ทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับในวันนี้ผมต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
เชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อมือเชื่อใจมาสร้างชีวิตใหม่ที่นีโอไลฟ์ของเรา รู้รักและสามัคคี รู้รักและสามัคคี อยู่ดีกินดีที่นีโอไลฟ์
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาเราเนี่ยนะครับ จะอยู่ในความดูแลของแพทย์และเภสัชกรเท่านั้น สมาชิกไม่สามารถซื้อขายกันได้เองโดยพลการ นี่คือกฎหมาย
เพียงแต่แนะนำคนมา เพียงแต่แนะนำคนมา ควงซ้ายควงขวามาเป็น
นิวไลฟ์สวัสดีค่ะ ดิฉันพันชิตาเพิ่มพูนทิติกุล ประธานโซนจังหวัดหนองคาย บึงกาฬค่ะ วันนี้แล้วก็รักษาการจังหวัดสกลนคร แล้วก็ในโซนอีสานเหนือนะคะ ค่ะวันนี้นะคะในงานมหกรรมเคล็ดไม่ลับสำหรับคนอยากรวยจังหวัดสกลนคร ก็อยากจะเรียนเชิญท่านสมาชิก ท่านผู้นำองค์กรหรือว่า ประชาชนนะที่มีอาชีพอื่นอยู่แล้ว วันนี้มีโอกาสเข้ามาศึกษาธุรกิจกับนิวไลฟ์เราได้ ปัจจุบันนี้ธุรกิจนิวไลฟ์ของเราประสบความสำเร็จได้ง่ายทำง่ายประสบความสำเร็จเร็วนะคะ อยากให้ท่านเข้าศึกษาระบบกิจกรรมกิจการของบริษัทนิวไลฟ์เราจะได้พบกับท่านประธานดร.นพรุตเวชกุลซึ่งเป็นบุคคลที่ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ สามารถที่จะทำให้ ทุกคนที่เข้ามาศึกษาธุรกิจประสบความสำเร็จได้ อย่างเช่นตัวของดิฉันเองนะคะวันนี้ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จก็ได้มาจากธุรกิจนิวไลฟ์มีครอบครัวที่ดีขึ้น มี การศึกษาที่ดีให้กับลูกๆและสิ่งสำคัญค่ะวันนี้มีธุรกิจที่มั่นคงมีรายได้มั่นคงสามารถสานต่อให้บุคคลอื่นประสบความสำเร็จได้ก็อยากจะเรียนเชิญนะทุกท่านที่ชมอยู่ทางบ้านหรือนะคะท่านสมาชิกเก่าที่ หยุดทำไปสามารถกลับมาทำธุรกิจกับนิวไลฟ์ได้ท่านจะโทรเข้ามาสอบถามตัวดิฉันเองก็ได้หรือว่าท่านจะสามารถ ศึกษากับแม่ทีมแม่ทัพของท่านได้ให้รู้ว่านิวไลฟ์ทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จและดิฉันเชื่อว่าวันนี้นิวไลฟ์เราพร้อมที่จะนำพาความสำเร็จให้กับท่านค่ะค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่ด้านหน้านะคะวันนี้ค่ะนิวไลฟ์สวัสดีค่ะ
ค่ะนิวไลฟ์สวัสดีค่ะ ดิฉันสงวนศรีเมืองค่ะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life International จำกัดค่ะ และตอนนี้ก็ประจำอยู่ที่ศูนย์สาขาจังหวัดหนองคายค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คงจะเห็นว่ามีบุคคลประชาชนคนทั่วไปเข้ามาร่วมงานเยอะแยะเลยนะคะ รวมทั้งผู้ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีอาชีพอะไรนะคะ เป็นช่างเสริมสวยเหมือนกับตัวดิฉันเองนะคะ หรือว่าทำไร่ทำนานะคะ หรือว่าประกอบอาชีพข้าราชการไม่ว่าท่านอยากได้งานเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ ก็สามารถเข้ามาร่วมกับโครงการของเราได้นะคะ ซึ่งเราไม่ปิดกั้นไม่ว่าท่านจะเป็นบุคคล มีอาชีพอะไรนะคะ ท่านสามารถมาเข้ามาชมโครงการของเราได้นะคะผอ.เองก็เป็นคนอีสานเนาะ ค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเนาะค่ะเนาะกะขันจากเขาเบิ่งโครงการแนวไรของเฮานะคะ ท่านก็สามารถติดต่อ เข้ามาหาผอ.ได้นะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับผมประสานฟงดีครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด แล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์สาขาสกลนครนะครับ วันนี้ขอต้อนรับนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพทุกท่านนะครับ คนป่วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ ได้เปลี่ยนชีวิตจากคนที่อาจจะถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะรักษาได้ แต่สุดท้ายหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเขาดีขึ้นมากๆนะครับ นี่คือเห็นกับตาตัวเอง และอีกสิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือการช่วยคนจนให้รวยนะครับ เพราะเรามีโครงการนะครับที่สามารถที่จะเป็นธุรกิจนะครับ ปัจจุบันเราขยายออกไปสู่ต่างประเทศด้วยนะครับ เป็นธุรกิจเครือข่ายชั้นนำ นะครับ วันนี้ของประเทศเรานะครับ ซึ่งได้รับรางวัลจากรัฐบาล 5 ปีซ้อนนะครับ อันนี้รางวัลอันดับหนึ่ง วันนี้เศรษฐกิจของประเทศนะครับกำลังเติบโต เรายังกำลังจะก้าวเข้าสู่ AEC ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ ยังไงก็โทรกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เข้ามาสอบถามกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เชื่อมั่นเชื่อถือ เชื่อมือเชื่อใจมาสร้างชีวิตใหม่ที่นีโอไลฟ์ของเรา รู้รักและสามัค
เข้ามาเป็นสมาชิก กับบริษัทนิวไลฟ์ แล้วก็ทำเป็นอาชีพครับ
ดิฉันเป็นบุคคลหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็ประสบความสำเร็จ ใช้ระยะเวลาขึ้นตำแหน่งผู้อำนวยการ รับรายได้เข้ากระเป๋า 560,000 ในระยะเวลา 9 เดือนนะคะ 9 เดือนกว่าๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนแนวความคิด ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตของพวกเราก็คงจะอยู่แบบเดิมๆ
มาสร้างชีวิตใหม่ที่นีโอไลฟ์ของเรา รู้รักและสามัคคี อยู่ดีกินดี ที่นีโอไลฟ์
เอาละค่าสมัครเท่าไหร่นะ20 บาท บวกบัตรสมาชิก30 บาทครับได้เป็นนักธุรกิจเลย ดีไหม จากนั้นครับหน้าที่สมาชิกตามกฎหมายเขาเรียกว่าผู้แทนจำหน่ายอิสระ ของบริษัท หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจของบริษัท มียอดซื้อยอดขายตามที่บริษัทได้จดทะเบียนตามกฎหมายไว้กับรัฐบาล ก็ย่อมมีสิทธิ์รับกำไรปันผลจากบริษัทเป็นเงินสดๆเอาไปกินไปใช้ดีไหมครับ คนชอบขายก็ทำได้คนไม่ชอบขายก็ทำดีดีไหม
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่บ้านกับผมผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดมณีทองนาเมืองซึ่งวันนี้นะครับสมาชิกเราทั้งใหม่และเก่าและก็สมาชิกใหม่จริงๆก็เยอะแยะมากนะครับสำหรับตัวกับผมแต่ก่อนก็มาจากคนจนนะครับตอนนี้พอมาพบก็มาเห็นกับโครงการ ของบริษัทนีโอไลฟ์แล้วตอนนี้ก็ทำให้การเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ในฮอลล์แห่งนี้นะครับวันนี้กำลังอบรมอยู่ก็ขอให้ทุกท่านถ้าอยากสนใจหรือว่าอยากจะมีแนวทางหรือว่างานที่เอาเป็นงานเสริมก็ขอให้ท่านนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับสอบถามได้นะครับว่าทำยังไงไปยังไงแล้วก็ผมก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีให้ความกระจ่างนะครับก็ยินดีให้ความรู้กับทุกท่านด้วยครับครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนิวไลฟ์สวัสดีครับ
นิวไลฟ์สวัสดีครับ ผมวีรพัฒน์จิรโชติเตชานนท์ครับ เป็นคนจังหวัดบึงกาฬปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด ผมเองจบแค่ชั้นป.6 อาชีพทำไร่ทำนา แล้วก็มาทำ ธุรกิจส่วนตัวครับ เป็นธุรกิจไร่อ้อยนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้ครับหลักสูตรเคล็ดไม่ลับสำหรับคนอยากรวย ซึ่งหลักสูตรนี้นะครับ สามารถที่จะให้พี่น้องประสบความสำเร็จเข้ามาศึกษาเข้ามาดูนะครับว่าอาชีพอะไรที่จะสามารถทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จทำให้ตัวเองชีวิตครอบครัวนั้น สุขสบายนะครับ ผมครับพร้อมที่จะนำพาท่านนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับกับธุรกิจนิวไลฟ์โทรเข้ามาครับ ผมพร้อมที่จะให้คำปรึกษาครับนะครับนิวไลฟ์สวัสดีครับ
ครับนิวไลฟ์สวัสดีครับ ครับผมเองชื่อศิรภพทนรักษานะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทนิวไลฟ์ในอดีตก็เป็นคนที่ทำงานประจำนะครับในส่วนของนักการเมืองท้องถิ่น นะครับอยู่ที่จังหวัดนครพนมก็อยากจะเรียนเชิญให้มาร่วม มามีชีวิตใหม่กับบริษัทของเรา ไม่ว่าท่านจะเป็นใครมาจากไหนนะครับอยู่ทิศเหนือทิศใต้ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในโซนอีสานบ้านเรานะครับก็อยากจะให้ติดต่อมาที่ผมขอฝากพี่น้องนะครับสามารถติดต่อเข้ามาแล้วผมเองก็สามารถที่จะช่วยเหลือท่านได้นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับนิวไลฟ์สวัสดีครับ
เชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อมือเชื่อใจมาสร้างชีวิตใหม่ที่นีโอไลฟ์ของเรา รู้รักและสามัค
เอาละพอคะแนนซ้ายขวาเกิดขึ้น ถ้าคะแนนซ้ายสะสม อยากครบวันไหนสัปดาห์ไหนเดือนไหนปีไหนเขาก็ไม่ได้บังคับครับไม่จำกัดระยะเวลา คะแนนซ้ายครบ60คะแนน คะแนนขวาก็ครบ60คะแนนท่านจะมีสิทธิ์รับเงินจากบริษัท 2,100 บาท จากนั้นนะครับผมจะชวนพี่น้องทำงานเดือนแรกให้มันสำเร็จก่อนเดือน2เดือน3ไม่ว่ากัน นะครับเริ่มต้นเดือนที่1ครับแบ่งออกเป็น4สัปดาห์กว่าๆเดือนแรกเราได้10,000 กว่าบาทนี่ขาดทุนไหมครับ จะเรียกว่าได้สินค้าเดือนละไปกินฟรีแล้วก็ยังได้ใช่ไหม และเดือนที่2เดือนที่3นะครับ ได้อีกหลายหมื่นบาทคุ้มไหมครับ ลูกหลานเราเรียนยังไม่จบปวชกันเลยนะเนี่ย เรียนยังไม่จบปริญญาตรีเลยเนี่ยแต่เรามีรายได้เดือนละเป็นหมื่นหลายหมื่นไปแล้ว เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานให้กับคนในสังคม ดีไหม วันหน้าลูกหลานคนในสังคมเห็นคล้อยตามเราจะได้มากับเราเยอะๆดีไหมครับ จะได้เป็นบุญเป็นกุศลต่อกันเยอะๆดีไหมครับ มีอะไร ใช่โยใช่โยใช่โยขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องคุณผู้ชมครับเยี่ยมยอดมาก สุดยอดจริงๆ